สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เขางูราชบุรีนะครับผมวัดราชสิงขรนะครับผมวันนี้เราอยู่กับนี่ครับเรือนแม่ตะเคียนนะครับเป็นเรือนแม่ตะเคียนที่ทำเป็นรูปขอนไม้เนาะของวัดราชสิงขรซึ่ง ผู้คนหรือว่าชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าแม่ตะเคียนที่นี่ให้เลขแม่นมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้นะแม่ตะเคียนจะให้เลขอะไรกับพวกเราทั้ง3ช่องนะครับบ่าวเอสคนใหม่คนส่องเลขนะครับวันนี้น้องออกไม่มาเนาะวันนี้เราอยู่ที่ เขางูราชบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าวันนี้แม่ตะเคียนจะให้เลขอะไรเรา ไปกันเลยครับ
เอ๊ะเราจะไปไงเดินไปไง
ขับรถไปดิ ผมพี่ขับรถกุญแจนี่นะครับ นี่คือเรือนแม่ตะเคียนนะครับ นี่ก็คือเรือนแม่ตะเคียนที่ทำเป็นรูปขอนไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันไปดูแม่ตะเคียนกันนะครับ เป็นรูปขอนไม้นะครับ
จะไปตรงไหนจะอยู่ที่ไหม
วันนี้เราอยู่ที่วัดราชสิงขรอยู่นะครับเรามาถึงเรือนแม่ตะเคียนนะครับเราไปขอเลขกันเมื่อกี้มีน้องบอกว่าที่นี่แม่นเหมือนกัน ที่นี่แม่ให้เลขแม่นนะครับเป็นเรือแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนวัดราชสิงห์ขอน
ใช่เป็นเรือแม่ตะเคียนนะครับที่บอกว่า เขาไปบอกให้เจ้าวาดนำขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นต้องจุดธูปขอ
ใช่
นี่ครับก็จะเป็นแม่ตะเคียนเนาะ เป็นเรือแม่ตะเคียน เดี๋ยวเราเข้าไป ขอเลขจากแม่ตะเคียนอ๋อ
เรือแม่ตะเคียนนะผู้ชมค่อนข้างที่ใหญ่
ทำเป
ลำใหญ่โตมากท่านผู้ชมนะครับ
็นรูปขอนไม้เนาะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเห็นเลขอะไรพี่มง
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเรามาบูชาแม่ตะเคียนกันก่อนดีกว่าเนาะครับ
เดี๋ยวให้พีเอสเป็นคน ให้พีเอสเป็นคนไหว้แล้วกันนะตัวแทนแล้วจุดมาสองชุด
ชุดมาสองชุดไม่เป็นไร
มา
บูชาแม่เนาะ เดี๋ยวเราจะบูชาแม่ตะเคียนกันนะครับ
กล้องมันตั้งไม่ได้อะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขอหวยตรงนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นขอนแม่เป็นเรือแม่ เป็นแม่ตะเคียนใช่ไหม
แม่ตะเคียนเป็นเรือแม่ตะเคียนสาธุครับแม่ตะเคียนวันนี้ช่องไว้คนใหม่คนส่องเลขเนาะมาที่วัดราชสิงขรแห่งนี้ก็มาเจอแม่ตะเคียนพอดี ก็ ประจวบเหมาะเคราะห์ดีเนาะเราได้มาเจอกันก็ขอบูชาแม่ ให้แม่ได้ให้เลขกับพวกเรานะทั้งสองคนเนาะทั้งสองช่องนะเป็น FC ให้ดูด้วยนะขอให้ได้เลขแม่นๆเนาะคนจะได้มาทำบุญมากราบไหว้แม่เยอะๆนะ
ใช่ครับผม โอเคสาธุขอโชคขอลาภไหมนะสาธุ โอเค
นี่เราก็ขอแม่แล้วนะ พี่มง
ทำไง
เซมซีครับ
อยากเต็มตีเหรอ
ใช่เซมซี
อ่ะถือพี่หน่อย
พี่มงเขย่าแล้วกัน
ไม่
แต่ผมมีกล้องผมถือขาตั้งอยู่ผมถือให้พี่ นั่นแหละครับ
ขอโชคขอลาภไปเด้อ
เป็นแม่ตะเคียนวัดราชสิงขรนะครับเนี่ย
เผื่อ FC ได้รับโชคกับพวกเราเนาะสาธุ
ลองดูว่าวันนี้แม่จะให้อะไร เก้า
เลข9นะครับ
เลข9นะครับ
เลข3
สามเลข3กับ9เนาะอีกตัวไหมเดี๋ยวพอ
เอาอีกตัวหนึ่ง
อ่ะขออีกตัวหนึ่งนะ9 3แล้วก็7ขี้หมดเลย
เลข7นะครับ
9 3 7นะครับ
โอเค
สำหรับเลขเซียมซีของแม่ตะเคียนแห่งนี้
ครับ
เราลองส่องดูตัวเรือแม่ก่อน
นี่ลงพี่เขารออยู่ เขาจะปิดแล้วมั้ย
ยัง
หรือยังไง
ไม่ปิดอ่ะ พี่มง
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนนั่งไหว้ตรงนี้ เห็นเลขที่พานอ่ะเป็นเลข28ตรงนี้พาน แต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นนะทุกคนแต่ว่าได้เห็นเลข
นี่ ที่ไหล่แม่เป็นเลข พี่มง
นี่พี่เอกมาดู28โอเคครับคน ไหน
นี่
มองไม่เป็นเลขนะพี่
เดี๋ยวเรามาดูเรือนะครับ เห็นอะไร
ไม่แนวนี้เมื่อกี้มองมันเป็นเลขเป็น9เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแนวเนี่ยเป็นเลขอยู่นะ เห็นไหม
องค์แม่เป็นแม่ไม้เป็นไม้แกะสลัก
บอกว่าที่วัดนี้นะชมมีที่ขอหวยเนี่ย มีอยู่สองที่
คือที่นี่
มีที่นี่กับองค์ฤาษีตาไฟฝั่ง
องค์ปู่ฤาษีกาไฟเป็นถ้ำขึ้นไป
ใช่ฝั่งนู้น แล้วก็มาขอโชคตรงนี้เขาก็บอกว่าแม่นเพราะเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งบอกว่ากว่าเขาจะไปเอาเรือมาได้เขาต้องไปข
ซึ่ง ใช่ ใช่ใช่
อมา
เดี๋ยวเราไปดูที่เลขที่เรือสักชุด
นะ แล้วยกไม่ขึ้นด้วยเนาะจนต้องไปจุดธูปขอกันนะครับถึงจะมา
เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเรือสักหนึ่งเลขเนาะเพื่อจะเจอเลข รอบนอกเขาก็ลงแฉลก ทาสีใหม่เนาะแต่ข้างในยังเป็นเหมือนเดิมเลยพี่
ลองส่องดูก่อนนะ
ใช่ลองส่องดูซิว่าจะเห็นเลขอะไรไหมนี่ไง
ก็ขอให้เป็นโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอของเราขอให้ได้โชคกับเรือแม่ตะเคียนตรงนี้เนาะ ดูกันท่านผู้ชมมีเลขไหม เหมือนเลขอะไร เดี๋ยวไม่ชัด เหมือนศูนย์ เหมือนเจ็ดเหมือนศูนย์อะไรสักอย่างตรงนี้ พี่เรามาส่องทางนี้อาจจะได้เลย นี่ตัวใหญ่ๆดำๆนะผู้ชมนะ เนี่ย เหมือนเลข32หรือเปล่าท่านผู้ชม เหมือนเลข3กับเลข2ป่ะดำๆเนี่ย เนาะ มัน32นะทุกคนนี่ตัวใหญ่ๆเลย32
ชัดไหมอะ32พี่
ลองดูดิเป็น32แล้วดำๆลองดู พยายามส่องให้ทุกคนดูนะเพราะว่าเดี๋ยวทางนี้ก็น่าจะมีการ ปิดแล้วเพราะ4 โมงแล้วเนาะเพราะที่นี่จะปิด4 โมงนะทุกคน ถ้าใครจะมาขอโชคนี่ก็ต้องมาเร็วๆเนาะ เห็นไหมพี่ ตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะมองไกลหน่อยอย่างนั้นมันใกล้เกิน เฮ้ยพี่ตรงนี้เมื่อกี้มองเหมือนเลขใช่ไหม
ใช่
เออเหมือนจริง
เหมือน313อะไรสักอย่าง
เออเหมือนเลขท่านผู้ชมแต่ไม่รู้เลขอะไรนะ
เออเป็นขาวๆเดี๋ยวว่าตอนสรุปเลขก็จะไป ลองตัดไปอาจจะเห็นใช่
อาจจะเห็นใช่ไหม ก็ได้เลขประมาณนี้นะ
โอ้ยพี่
ฮะ เห็นเลขอะไร
35
35เหรอ
ใช่ใช่ใช่ ตรงหัวเรือเลย
ไหน
นี่สามนี่ห้านี่
อ๋อนี่เหรอเลข3
สามเออแล้วอันนั้นห้าเออห้า325เลยเนี่ย
นี่เลข 5เหรอ
สามแล้วก็ตรงนี้สองแล้วก็นี่ห้า
เออเหมือน3
สามเออใช่สามสองใช่ห้าใช่325หัวเรือแม่เลยเดี๋ยวผมลองปิดไฟเอาไฟที่คนเดียวเออเนี่ย
3 นี่ 2เลข 5 เหรอ
เนาะเหมือนเหมือน
เหมือน
เหมือนเหมือนเหมือน นะ
ถ้าใครเห็นเลยก็ตีมันแล้วกันเนาะถ้าไม่เห็นก็เลือกไป
ใช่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 แต่
เนาะจุดนี้นะทุกคนนะ
ใช่แต่ของผมจะเห็นเป็น3นะครับนี่3นะนี่ตัวนี้2เนาะ แล้วก็ตัวนี้5เป็น325 นะ
ไม่ชัดเลยว่ากล้องเป็นไรวะ
นี่
มันไฟมันถูกปรับเป็นอะไร
นี่ 325นะครับ1ชุด อยู่ตรงหัวเรือเลยเนาะแม่ปังปังเหมือนหมาเนาะ
ไป
ไป
เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อนนะผู้ชม ก็ มาสอนให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเผื่อใครอยากจะมาขอโชคขอลาภที่นี่
ใช่วัดราชสิงขรจังหวัดราชบุรีเขางูแต่จริงอันนี้
หรือเขางูนั่นแหละนะครับ
นี่อันนี้เหมือนเลข3จริงพี่
นะ
เหมือน3จริง
ใช่ อันนี้เป็นแบบขอนใหญ่มากเลยทำแบบเป็นคล้ายๆขอนตะเคียนนะดูเนาะขอนใหญ่ๆนะ
จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะให้เห็นเป็นเลขเนาะ3อะไรสักอย่างเหรอพี่เนาะ
ฮะ
3 313
ลองดูกัน
เดี๋ยวลองตัดต่อดูอาจจะเห็นชัดกว่านี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเลข
ท่านผู้ชมนี้เราก็ได้เลขประมาณนี้แหละกับที่นี่นะครับก็ส่องเลขให้ท่านผู้ชมได้
ประมาณนี้ เซมซีกับเลขเซมซีกับเลขตรงบริเวณ
ใช่ใช่
หัวเรือเนาะ
ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคน
ใช่ใช่ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับแม่ตะเคียนเนาะ
ก็จะว่าเข้าไปข้างในจะดูมืดๆเนาะ อ๋อ
แม่ตะเคียนมีชื่อไหมครับ ไม่มีชื่อ
โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอโชคที่วัดสิงขรนะ
ดูจากชุดแล้วคือ ดูจากชุดก็คือแม่น่าจะให้เลขแม่นแม่นมากอันนั้นเนี่ย
ก็เหมือนเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าแม่นนะคนที่บอกเมื่อกี้บอกเราอะ
ใช่ แม่นใช่ใช่ ใช่
เนาะก็ขอขอบคุณกับสถานที่เนาะก็คือวัดนะครับผู้ชมแต่เมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข32อะผมชัดนะเมื่อกี้32 ฝั่งนู้น
ใช่ อ๋อข้างในใช่ไหม
32นะ แล้วเมื่อกี้เรียมซีได้อะไร ลืมไปแล้วเมื่อกี้นี้เขย่าเลขเลย
เต็มสี่พี่มงได้
ได้เลขอะไรเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
ไปย้อนดู เออใช่937
อ้าว937หลวงพี่ยังจำได้
937 หลวงพี่จำได้
หลวงพี่จำได้เราจำไม่ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ได้937เนาะแล้วก็ข้างในเป็น32ประมาณนี้ครับ
ข้างบนก็เป็น9นะพี่
ตรงนี้นะ
ใช่นั่น9ตัวใหญ่ๆนะนี่9ตัวใหญ่ๆใช่ใช่
อ๋อตรงนี้
ครับก็สำหรับเลขตรงแม่ตะเคียนทองเนาะ แห่งนี้เนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสูตรให้ตรงนี้นะนี่ ใครสนใจครับนำเลขของแม่ตะเคียนทองไปเสี่ยงทายได้นะครับผมอันนี้วัดอะไรนะพี่
วัดราชสิงห์ขอน
เอาวัดราชสิงขรเขางูราชบุรีนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้ง3ช่องครับไปคนใหม่คนสองเลขแล้วก็น้ำมันดูอองเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชค
ใช่
จากแม่ตะเคียนแห่งนี้นะครับผมเนี่ยก็วันนี้ก็ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรับโชคนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ
ไปครับ เอสถือให้หน่อย